สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมมาที่บางกอกอารีนานะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบชิงชนะเลิศนะครับโดยทีมชาติไทยนั้นจะลงสนามเจอกับอิหร่านแชมป์ 12 สมัย มีผมวรกิ่งแก้วและคุณกฤษดินสุนบุภารับหน้าที่บรรยายครับ 2024 ทีมไทยครับชุดแดงบุกจากซ้ายไปขวาครับ แล้วก็พัวครับให้มาแล้วลูกนี้ยิงโอ้โหแล้วเป็นประตูขึ้นนำไปเลยครับ มาดี้คาริมี่ฮะ ยิงลูกนี้จากนอกกรอบเขตโทษนะครับ
พุทธจังหวะนี้ เนี่ยครับเขา ดีดด้วยซ้ายครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเสียบมุมเลยครับอรุณยืดขาสุดแล้วครับแต่ว่ายิงดีครับเข้าหน้าต่าง นาทีแรกของการแข่งขันครับอิหร่านขึ้นนำแล้ว
ก็ค่อยๆโดนบีบพื้นที่มาอ้าวไม่เข้าใจกันครับติดจะปล่อยให้สุภูตเล่นโดนตัดมาได้แล้วยิงมุมแคบลูกนี้ติดอยู่ที่อารุกลับมาที่เดราชานี อากาปัว พยายามที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวลุยและหลอกเข้ามาแล้วยิงจังหวะนี้แต่ว่าติดเท้าซ้ายของทางอารุเสียนบัตรครับ บอลมีที่ฮัสซันซาเด แล้วล็อกหลบมาได้แต่ยิงลูกนี้หักข้อมากเกินไปครับ แล้วก็มีหมวดอุสมันมูซาลงไปด้วยอาครับเข้าไปกดดันบีบมาจังหวะนี้เขาพยายามที่จะล็อกหนีแล้วสุดท้ายไปที่เทอศักดิ์มูฮัมหมัด วิ่งฉีกไปด้านข้างครับอลงกรณ์ดึงบอลหลบมาสวยมากและข้างหน้ามีมาจังหวะนี้เทอศักดิ์ยิงโอ้โหลูกนี้หมุนตัวซัดลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไปนิดนึง
สวยนะครับทำ อลงกรณ์นี่สวยตั้งแต่ไขว้หนีลูกนี้แล้วครับแม่มุมมันแคบไปหน่อยครับ เอาละครับมีโต้เหมือนกันนะครับ
มูฮัมหมัดอุสมันมูซายังพลิกหันหน้าไม่ได้อาครับหันหน้าเข้ามาได้แล้วครับได้ดวลกันกับทางซาฟิดี้และยิงมุมแคบลูกนี้ต้องปัดออกไปเหมือนกันครับมูฮัมหมัดี
ให้เขาเซฟได้เป็นคิกอินครับ
พลกบัตแทงทะลุช่องมาได้แล้วเปิดมาหน้าประตูไขว้ลูกนี้เป็นประตูครับโอ้ประตูที่8ฮะของอามาดาบาซี่ เป็นจังหวะที่อารุษเซนบัตนั้นออกไป นอกจากออกจากปากประตูไปนะครับและปากประตูนั้นโล่งๆครับเขาไขว้บอลลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับ
โอ้โหเขาให้ 1-2 กันจากกลางสนามมาริมเส้นด้านขวานี่น้ำหนักทิศทางดีมากครับ ทำกัน3จังหวะเนี่ยครับจังหวะให้มา ที่มอสเลมโฮรากุนัทนะครับทางขวาขึ้นไปแล้วก็ก่อนจะปาดเข้ามาให้อามาดาบาซี่
นรงศักดิ์วิงวอน แล้วข้ามบอลครับอามาดาบาซี่ให้ซังเซฟิดี้มาให้หน้าประตูกับทางกัปตันทีมนะครับลงมาใหม่นะครับอิหร่านไทยเรายังใช้ผู้เล่นชุดที่2อยู่โมเมดหายมาให้กับอลงกรณ์ยิงลูกนี้ไปติดทางคาริมี่
โอ้โมฮัมหมัด ไหลให้กับลงกรสวยมากครับจังหวะนี้เข้ามาสอดตรงกลาง
เปิดขึ้นมาอิทธิชาตัดได้แต่ว่ามาอยู่ที่ทางทัวแล้วไทยตัดกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งไหลมาแล้วลูกยิงลูกนี้ของโมฮัมหมัดไปเข้ามือของมูฮัมหมัดีครับ แล้ว พยายามที่จะโอลาโกบัตครับเปิดเข้ามาแต่ติดนรงศักดิ์ครับแปลงไปไม่ถึงทางเดราชานีแล้วเขาเติมขึ้นมาเร็วครับจังหวะนี้โอลาโกบัต ทิ้งตัวล้มไปแล้วไม่ฟาวทีมไทยตัดมาได้2-1ได้หรือเปล่าครับปานัทเลือกยิงลูกนี้ปู้หู
โอ้โห
จีรวัฒน์พุ่งขึ้นไปไม่ทันนะครับ ฮัสซัสเด้ฮะเปิดขึ้นมาอามาดัมบาซี่หมุนยิงเลยครับโอ้โหข้างหน้ามีวรศักดิ์ครับ เปิดขึ้นมาให้วรศักดิ์ครับชนดีครับแล้วพลิกมาได้อ้าวโดนดึงครับจังหวะนี้
ต้องฟาวล์แล้วครับ
ผู้ตัดสินยังไงฮะ ต้องมีใบเหลืองครับซอนเซฟินี่ฮะ
บังดีครับวรศักดิ์ลูกนี้พลิกแล้วนะครับพลิกแล้วจะไปตัวตัวกับผู้รักษาประตูแล้วครับยิงจริง
จิรวัฒน์กับอลงกรณ์ครับไหลมาให้แล้วโอ้โหสุภวุฒิยิงลูกนี้ติดปลายมือของมอมมาดี้ครับ
ลูกสูตรเลยนะครับเข้าแต่งให้เข้าซ้ายของสุภวุฒิ นิด
เดี่ยวทั้งดึงเอาไว้ครับและคณิตหลุดมาได้ครับมูฮัมหมัดให้อลงกรณ์ยิงลูกนี้โอ้โหหลุดออกนอกกรอบประตูไป
โอ้โห โอ้เสียดายครับจังหวะเข้าซ้ายเข้าถนัดของอลงกรณ์ด้วยนะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับขอขอบคุณสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
เราก็ขึ้นไปบีบสูงครับเขาขึ้นมา3เลยครับต้องระวังครับยังช่วยตัดได้ เธอศักดิ์ยังลงมาช่วยได้เร็วครับครับ ทีมไทยได้สวนขึ้นมาอลงกรณ์เลือกยิงเองโอ้โห ลูกพุ่งดีครับเพียงแต่ว่ามันไม่เข้าเป้าเท่านั้นเองครับวินาทีก็มีความหมายครับย้อนหลังกลับมาแล้ว ยอมที่จะให้เวลาหมดไปครับ
ครึ่งหลังเริ่มครับเราบุกจากขวาไปซ้าย
จาก จิรวัฒน์เขาก็เข้ามาบีบสูงครับมูฮัมหมัดบอลลงได้แล้วไหลมาให้จังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับไล่มาแล้วครับ1-2ครับจิรวัฒน์สอนวิเชียรโอ้โห12 ปีที่แล้วก็ยิงอิหร่านได้นะครับในนัดที่เราเอาชนะไปได้5-4วันนั้นครับที่ทำประตูได้จากการเปิดให้ของมูฮัมหมัดอุสมานมูซา
วางเท้ายิงเอี้ยวตัวดีเหลือเกินครับโอ้โหลูกนี้ น้ำหนักทิศทางมีเวลานะครับจิรวัฒน์ไม่พลาดครับ เอาละครับนี่น่าจะเป็นประตูที่ปลุกขวัญและกำลังใจของนักเตะไทยกลับมาในแมตช์นี้นะครับ
จิรวัฒน์เอกบังแล้วเขายิงโอ้โหฉลับครับยังดีอารุธครับยังกลับมาได้ทันนะ
ปฏิกิริยาดีจริงๆครับอารุธเดี๋ยวดูจากมุมนี้นะครับขยับไปทางขวามือแล้วนะครับ ระวังครับ
บอลยาวอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
เนี่ยครับมาเสียท่าจากลูกคิกอินจากมุมเนี่ยครับ เป็นการยิงของฮัสซันซาเดชเนี่ยครับจ่อๆฮะแล้วเลือกอัดเสาแรกครับ
ยืนโล่งๆเลยครับฮัสซันซาเดวอลเล่ลูกนี้หมดสิทธิ์ครับวรุษ เราตีตื้นมาได้ ไม่ถึงนาทีนะครับ เขาหนีเป็น2ประตูอีกแล้ว 3-1
ธีรวัฒน์ครับอยู่ที่บอลมีสุวุฒิอยู่ด้วยนะในสนามธีรวัฒน์ยิงทันทีครับโอ้โห ว่าลูกพุ่งผ่านหน้าประตูออกไปฮะ
ครับแต่ว่าทิศทางเดี๋ยวดูมาจากมุมนี้ครับ ไม่เยอะครับ เสียดาย
มิเกลโรดิโก บอลยาวของอิหร่านอ้าวเขาพลิกมาได้1-1ล็อกมาจังหวะนี้เข้ามือของอารุธแล้วตัดมาได้ครับโดยรณชัย
อารุธ super save เลยครับเจอกันเน่งๆตัวต่อตัวครับอาซิมี่จะล็อกหลบอารุธไปไม่ได้โอ้โหนี่เป็น
เพราะว่าหน้าประตูนั้นไม่มีผู้รักษาประตูนะครับ สมมติให้มาแล้วโอ้โหวรศักดิ์ได้มีโอกาสยิงลูกนี้ คิกอินจากมุมสนามครับไทยตัดมาแล้วจังหวะนี้จะโต้กลับขึ้นมาอ้าวเกี่ยวได้ด้วย3คนทางขวามีมุมัดและไหลมาปานัดยิงลูกนี้โอ้โห บอลมันสุดไปทางเหมือนจะเป็นณรงค์ศักดิ์ครับขออภัยครับเนี่ยครับณรงค์ศักดิ์วิงวอนครับ
ตัดสินใจยิงเองครับณรงค์ศักดิ์เพราะว่าตวัดในเข้ามาก็แหมมีโมฮัมหมัดรออยู่เหมือนกันนะครับ
อลงกรณ์ วรศักดิ์ครับมีช่องออกไปทางด้านข้างให้อลงกรณ์ยิงมาโอ้โห มายังปัดได้
เราคลำช่องกันดีมากครับโอ้โหเนี่ยครับมหาบดีตำแหน่งดีครับโดนแสกหน้าเลยนะครับลูกนี้ ซ้ายของอลงกรณ์เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะครับ
อลงกรณ์เข้าไปแทรกตรงกลาง ปานัดให้มาที่วรศักดิ์เปิดจัดเข้าด้านในโดนตัดได้แล้วจังหวะนี้เขาเตะเราต้องโมงให้ออกโอ้โห พอโมงไม่ออกนี่เขายิงได้ครับเป็นประตูนะครับประตูนั้น ทำประตูด้วยแขนหรือมือไม่ได้แต่จังหวะนี้เขารับได้แล้วปล่อยบอลตกพื้นแล้วก็ใช้เท้ายิง
ที่สำคัญคือแม่นด้วยดูครับจากปากประตูของเขาครับ แม่แล้วก็ เลยหัวของ ทางด้านปานัทเกือบจะโมงสกัดได้นะครับ
ก็พยายามตัวบังไว้เพื่อให้เวลาหมดไปด้วยเหมือนกันแหละครับอิหร่าน มูฮัมหมัดอุสมันบูซา พยายามจะเข้าไปแล้วโอ้เขาเปิดกระแทกมาจังหวะนี้ดีด้วยนะครับกลายเป็นหลุดเดี่ยวมาแล้วหลอกยิงลูกนี้แต่ว่าไม่เข้ากรอบครับมันกว้างเกินไปหน่อยครับลูกยิงของอาซิมี่
โอ้โหจังหวะโต้
ก็คงจะปล่อยให้เวลาหมดไปแล้วครับผู้เล่นของอิหร่าน เนี่ยครับ สุดท้ายครับ หมดเวลานะครับ อิหร่านครับแชมป์สมัยที่13เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ครับ4-1
ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ย ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเราเข้าชิงเป็นครั้งที่3นะครับแม้ว่าจะอกหักทั้ง3ครั้งนะครับ